คุณคาเฟ่ไปครับ มาขึ้น แน่เบียร์สูงเหรอ มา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 แลกกันแลกกัน ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ทิมเลย กินตัวนั้นกินครับ โอเค ถอยครับ ไปครับเม็ดไป โคนไปครับ เม็ดเข้ามาอย่างเร็วเราดันขึ้นไปก่อนแล้วกัน กินครับผม ดันขึ้นไปครับดันต่อขึ้นไป มาขึ้นไป ไปเลยดูว่าเขาจะกินต่อเลยไหมครับ น่าจะกินตัดนะผมเดา กินนะครับกินครับ โอเค ถอยครับ ไปครับ ไปครับขุนไป จอไว้ก่อน โอ้โหมากันใหญ่เว้ย มากันใหญ่ งั้นเรามาแกะตรงนี้หน่อยดีกว่า โอเค ไปครับ มาไป กินตัวนี้ ผมเอาเรือมาจ่อหน่อยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า เรือจ่อขุนก่อน ขอดันไปต่อโอเคดันขึ้นไปหนึ่งตาแล้วกันนะครับ โดดม้าไปตานู้นไว้ ไปครับเม็ดไป ไปครับโดดเลยเม็ดไป ซ้อนแล้วครับ จอหน้าคุณครับจอหน้าคุณ ดันขึ้นบ่อย กินครับ โอ้กินมาแล้วเว้ย แบบนั้นท่านผู้ชม แป๊บนึงนะผมจะทันไหมวะ สองลำลุกหนึ่งทีลุกขึ้นบน ไม่น่าทันมั้งเดี๋ยว กินไปก่อนแล้วกัน ดูว่าเขาอะไรกินนะครับ กินมาเหรอ ลุกเข้าไปครับ กินตัวนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเขาไม่กล้ากินหรอก เพราะว่ากินเขาแพ้เลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าขุนเขาหนีหาพวกไม่ทัน ใช่พ่อ เฮ้ยกินเว้ยอ่ะลุกเข้าไป แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว ลุกเข้าไปครับ โอเคขอบคุณครับ คุณบัณฑิตนะครับ ใช่ไหมน่าจะบัณฑิต ไปโคนบูโคนบู เบี้ยขึ้นไปเลย โคนบูโคนบู มาขึ้นครับ เฮ้ยมาโยงขวาวะ มาขึ้น ดันขึ้นไปเอาง่ายโคนก้าวร้าวไหม เขาจะเป็นโคนก้าวร้าวไหมเราจะมาดูกันนะแม่งโคนก้าวร้าวจริงเว้ย ชิมตัวนี้ไปก่อนนะครับเฮ้ยแม่งกินเลยเว้ยกินครับ โน่มากินตัวนี้เว้ย กินครับ นี่โดดซิกแซกเว้ยกินตัวนี้ก่อนแล้วกัน กินตัวนี้ก่อนแล้วกันเราใจเย็นเราเป็นพวกใจเย็น กินม้าครับ ม้ายังตบโคนเราไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่า เรามีม้าผูกอยู่ม้าต้องหนีไปรูเดิม ไปครับเรือไปอีกลำหนึ่ง จ่อโคนไว้จ่อโคนไว้ เฮ้ยเอาเม็ดมาทิ่มว่ะ ถอยดีครับ ดันโคนขึ้นไป นั่นแน่จะมาเล่นอะไรเหรอจะมาทิ่มใส่เราอ่ะ ม้วนโคนนิดนึงดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวโคนไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า มาแล้วทำไร โอ้จะส่งเม็ดมาใช่ไหมรู้นะ ไปก่อนครับ ทำไรวะ โดดอะไรมาตานั้น ไอเบี้ยเราขาดอยู่นะท่านผู้ชม ไปโอเคผมไปผูกตัวนี้ก่อนแล้วกัน มาตัวนั้นน่าจะดันเราจริงๆแหละ ไปโคนขึ้น เฮ้ยมาอีกตัวเว้ยทิ่มม้าก่อนเลยแล้วกัน กินมาครับกินมา ถอยโคนมากินนะครับ ทำอะไรวะกินดีครับ เอาเม็ดกิน ไปครับมาโดด โดดจับเบี้ยนะครับ เอากินดีครับ ลุกไปหนึ่งเท่ หนีครับ เตรียมตัวเปิดนะครับเปิดลุก ไปเม็ดไป แน่จะมาเปิดลุกเราเว้ยหนีก่อน เอาทีมตัวนั้น ลุกมากเลยดีกว่านี่ลุกต่อมา ลงไงนี่ไปไหนกิน ตัวนี้กินครับ นี้ดีครับ เบี้ยวขาดอยู่นะท่านผู้ชม แน่ ไปละเรามาเล่นฝั่งนี้บ้างละ โดดตัวนั้นกินโคนดีกว่า ไงดีนะไงดีนะ ดันขึ้นไปตรงๆแล้วกันนะครับเอ้ยไม่เอา เอาเรือต่อไปออกไปก่อนหนึ่งลำดีกว่าไหม เอาเรือออกไปลำหนึ่งก่อนดีกว่า ไม่สนใจเหรอกินครับ โอเคเรือมีแค่ลำเดียวคราวนี้เราก็น่าจะสบายขึ้นแหละ ไปเลยครับผม ดันขึ้นไปครับ ไปครับ ซิกแซกดิกแดก ไปครับจ่อโคนไว้ โอ้ หนีดิครับ โอเค อ่ะ ลุกไปก่อนหนึ่งที่ นายต้องหนีไปตรงๆ ไปต่อโคนไปเลยดีกว่า กิน หนีดิครับ รออะไร โคนมาเว้ยโคนมา ไปครับกินเรือครับ ไปครับ กินเรือครับกินเรือ เอาให้กินเรือก็กินดีครับงี้ กินครับผม กินครับ